เอาละจ้า วันนี้คุณครูจะมาประกาศผลสอบให้นักเรียนทราบกันนะจ๊ะ
เย้เย้เย้
เย้เย้เย้ คนแรกคองซูนิสอบผ่านจ้า
เย้
คนต่อไปโซเฟีย ผ่านจ้า ต่อไปเรนะจัง ผ่านจ้า
เย้เย้เย้ดีใจจังเลย
อาโอะคุง สอบผ่านจ้า แล้วก็เมลจัง สอบผ่านนะจ๊ะ และยังได้คะแนนสูงที่สุดด้วย
เย้เย้เย้ฉันทำได้แล้ว
แล้วก็คนสุดท้าย มีมี่จัง สอบไม่ผ่านนะจ๊ะ
อะอ้าว
เทอมหน้าถ้าไม่อยากสอบตกอีก ก็ต้องขยันอ่านหนังสือ แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะจ๊ะ มีมี่จัง
ค่ะ ว่าแต่ทำไมมีมี่จังถึงสอบตกล่ะ นั่นนะสิ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ก็เพราะว่าเธอไม่ตั้งใจเรียนนะสิ เวลาครูสอนก็เอาแต่เล่นน่ะ
ใช่ ต่อไปถ้าเธอยังสอบตกและไม่ตั้งใจเรียนแบบนี้ พวกเราก็ไม่อยากจะเป็นเพื่อนกับเธอแล้ว
นี่นี่นี่ ถ้าอย่างนั้นพวกเราไปฉลองสอบผ่านกันดีกว่า เดี๋ยวฉันจะบอกให้คุณแม่ทำอาหารอร่อยๆให้กิน ไปกันเร็ว เย่เย่เย่ไปกันไปกัน
ไปกันเถอะเลยนะจัง
อ้าวมีมี่จัง กลับมาแล้วเหรอจ๊ะลูก
เออ ค่ะ คุณแม่
เอ๊ะ เป็นอะไรจ๊ะ ทำไมทำหน้าเศร้าๆแบบนั้นล่ะ แล้ววันนี้คุณครูประกาศผลสอบเป็นยังไงบ้างจ๊ะ สอบผ่านหรือเปล่า
เออ คือหนูสอบไม่ผ่านนะคะคุณแม่
อ้าว เหรอจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเทอมนี้ลูกก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่าเดิมนะจ๊ะ รู้ไหม
ค่ะ คุณแม่ เออ คุณแม่คะ ปิดเทอมนี้หนูอยากไปเที่ยวทะเลอะค่ะ คุณแม่พาหนูไปเที่ยวหน่อยได้ไหมคะ หนูอยากไปเล่นน้ำแล้วก็ไปกินอาหารทะเลอร่อยๆนะคะ
อืม ได้จ้ะ แต่ว่าลูกต้องสอบให้ผ่านก่อนนะจ๊ะ แม่ถึงจะพาไปเที่ยวนะ
เออ ก็ได้ค่ะ ฮ่าจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย แค่เรียนในห้องฉันก็ยังไม่เข้าใจเลย แถมตอนสอบก็ต้องทำตั้งหลายข้อ ใครมันจะไปจำได้ล่ะ โอ๊ย ฉันจะทำยังไงให้สอบผ่านล่ะเนี่ย ใครก็ได้ช่วยที ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้เลย ฉันอยากเป็นคนเก่งเหมือนเพื่อนๆ จะทำยังไงดี <laughs> ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันให้ฉันฉลาดที
เกิดอะไรขึ้นล่ะจ๊ะหนูน้อย ฉันได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากเธอน่ะ
เอ๊ะ คุณคือนางฟ้าเหรอคะ
ใช่แล้วล่ะจ้า ฉันคือนางฟ้าแสนสวยที่มาพร้อมพรวิเศษยังไงล่ะจ๊ะ
อุ๊ย ดีเลยดีเลย ถ้าอย่างนั้นหนูขอพรจากคุณได้นะสิคะ ใช่ไหม
ได้สิจ๊ะ แต่ว่าทุกการขอก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ
ได้เลยค่ะ คุณนางฟ้า จะแลกกับอะไรหนูก็ยอมค่ะ ขอแค่คุณนางฟ้าช่วยเสกให้หนูเป็นคนเก่ง แล้วก็ทำให้หนูสอบผ่านได้อะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้เลยจ้า แต่ข้อแลกเปลี่ยนที่หนูต้องทำให้ฉันก็คือ ในทุกๆวันเมื่อมีเวลาว่าง ให้หนูอ่านหนังสือและสรุปบทเรียน แล้วก็เอามาอธิบายให้ฉันฟังก่อนนอนสักวันละสามสิบนาที แค่นี้หนูทำได้ไหมจ๊ะ
เออ ได้ค่ะ คุณนางฟ้า หนูจะทำตามข้อแลกเปลี่ยนของคุณค่ะ
ดีมากจ้า ถ้าเธอทำได้ตามนั้น ฉันก็จะให้พรวิเศษแก่เธอนะจ๊ะ
เย้เย้เย้โอเคค่ะ คุณนางฟ้า คุณนางฟ้าคะ คุณนางฟ้า คุณนางฟ้าอยู่ไหนคะ
ว่ายังไงจ๊ะหนูน้อย
เออ คือว่า วันนี้หนูต้องไปสอบแล้วอะค่ะ คุณนางฟ้าช่วยให้พรวิเศษกับหนูตามที่หนูเคยขอไว้ได้หรือยังคะ
อ๋อ ได้สิจ๊ะ งั้นนางฟ้าจะให้พรวิเศษแก่หนูแล้วนะ โอม ขอให้หนูมีมี่จัง กลายเป็นเด็กที่ฉลาด และทำข้อสอบผ่านด้วยเถิด โอม เพียง เรียบร้อยแล้วจ้า คราวนี้ก็ไปสอบได้อย่างสบายใจแล้วนะจ๊ะ
เย้เย้เย้ขอบคุณนะคะ คุณนางฟ้า
ตื่นเต้นจังเลย จะสอบแล้ว นั่นน่ะสิ
นี่เมลจัง ข้อนี้ตอบอะไรอะฉันคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก เออ ข้อนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วโซเฟียล่ะจ๊ะ รู้คำตอบไหม
เออ ข้อนี้ฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะจ้า เหมือนจะยังไม่เคยฝึกทำมาก่อนนะ
เอ๊ะ ข้อนี้เราเคยฝึกทำมาแล้วนี่นา ใช่ใช่ใช่ เหมือนที่เราเคยอ่านหนังสือมันเลย คำตอบข้อนี้ก็คือ สิบสาม ยังไงล่ะ เอ๊ะ นี่เธอรู้ได้ยังไงเนี่ย มิมี่จัง พอดีว่าฉันเคยอ่านหนังสือ แล้วก็ทบทวนบทเรียนแบบนี้มาก่อนนะ ฉันก็เลยจำได้
ว้าว มีมี่จังเก่งขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย แบบนี้ต้องสอบผ่านแน่ๆเลย
เอาละจ้าเด็กๆ วันนี้เราจะมาสอบกันอีกครั้งนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณครูจะแจกข้อสอบให้นะจ๊ะ ไปนั่งประจำที่ของแต่ละคนได้เลยจ้า พร้อมแล้วก็เริ่มทำได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
เอาละจ้า ตอนนี้คุณครูก็ได้ตรวจข้อสอบเสร็จแล้วนะจ๊ะ ต่อไปครูก็จะมาประกาศผลการสอบกันนะจ๊ะ
อุ๊ย ตื่นเต้นจังเลย จะสอบผ่านไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เรนะจัง สอบผ่านจ้า
เย้
อาโอะคุง สอบผ่านจ้า โซเฟีย สอบผ่านนะจ๊ะ เมลจัง ผ่านจ้า
เย้เย้เย้
ของสุนิก็สอบผ่านจ้า ส่วนมีมี่จัง
อ้ายตื่นเต้นจังเลย
มีมี่จังก็สอบผ่านจ้า แถมยังได้คะแนนสูงสุดด้วย
เย้เย้เย้ในที่สุดฉันก็สอบผ่านแล้ว ดีใจจังเลย
ว้าว มีมี่จังเก่งจังเลย ดีใจด้วยนะจ๊ะที่สอบผ่านน่ะ
จ้า
อ้าว มีมิจัง กลับมาแล้วเหรอ สอบวันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะลูก ทำได้ไหม
ค่ะคุณแม่ ในที่สุดหนูก็สอบผ่านแล้ว แถมยังได้คะแนนเยอะสุดด้วยนะคะ
ว้าว เก่งมากเลยจ้า ถ้าอย่างนั้นปิดเทอมนี้แม่คงต้องพาไปเที่ยวทะเลแล้วสินะ
เย้เย้เย้ดีใจจังเลย <laughs> คุณนางฟ้า คุณนางฟ้าคะ คุณนางฟ้า
ว่ายังไงจ๊ะหนูน้อย วิ่งตื่นเต้นดีใจอะไรมา สงสัยจะมีข่าวดีแน่ๆเลยใช่ไหมจ๊ะ
หนูสอบผ่านแล้วค่ะ คุณนางฟ้า
ว้าว ฉันดีใจด้วยนะจ๊ะที่สอบผ่าน
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยให้พรวิเศษกับหนูให้กลายเป็นคนเก่งนะคะ
แต่ว่าฉันมีอะไรอยากจะบอกหนูด้วยล่ะ ที่จริงแล้วฉันไม่ได้ใช้พรวิเศษกับหนูหรอกจ้า ที่หนูสอบผ่านได้ก็เพราะว่าความขยันแล้วก็ความพยายามของหนูเองต่างหาก ที่ฉันให้หนูคอยสรุปบทเรียน แล้วก็เอามาเล่าให้ฉันฟัง ก็เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนบ่อยๆ ทำให้หนูเข้าใจและจำบทเรียนได้ดี จนสอบผ่านยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แต่ถึงยังไงหนูก็ต้องขอบคุณคุณนางฟ้ามากเลยนะคะ ต่อไปนี้หนูจะทำตามคำแนะนำของคุณนางฟ้าไปตลอดเลยล่ะค่ะ
ดีมากจ้า เห็นไหมจ้าเด็กๆ ว่าการที่เราอยากจะเรียนหนังสือให้เก่งๆ มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าเรามีความตั้งใจ หมั่นทบทวนบทเรียน แล้วก็อ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอ แค่นี้เราก็เรียนเก่งได้ โดยไม่ต้องพึ่งพรวิเศษจากที่ไหนเลยละจ้า
อย่าลืมกดติดตามช่อง Fairy Doll ที วี ของพี่นุ้ยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ